เรารับของมาแล้วครับ
มันมีค่าเท่ากันเช็คแล้ว
อันนี้หาเงินไทยมาจ่ายได้ไหมพี่
ไม่ได้ค่ะ อย่าเรื่องมากมันมีคนน้องมี
ผมไม่ได้เรื่องมากพี่แต่มัน
มันคือแบงค์จริงเอาไปเช็คได้เลยเพราะว่าเพิ่งกลับมา ด้วยเราก็เลยให้พี่เอาไปแลกเพราะเราหิว
อันนี้ลูกค้าน่าจะบอกก่อนนะครับผมเพราะผมถ้า
มันมีค่าเท่ากันค่ะเพราะว่าเช็คแล้วเมื่อสักครู่
กรณีอย่างนี้ผม กรณีอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะรับมาทำไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบอก Grab support ให้
support ยังไงอะพี่
หมายถึงโทรบอก Grab support ให้อ่ะ
เขาคงไม่ support ผมหรอกครับบริษัทเขาก็ เรารับของมาแล้วครับ
พี่มันมีค่าเท่ากันเช็คแล้ว
อันนี้หาเงินไทยมาจ่ายได้ไหมพี่
ไม่ได้ค่ะ อย่าเรื่องมากมันมีคนน้องมี
ผมไม่ได้เรื่องมากพี่แต่มัน
มันคือแบงค์จริงเอาไปเช็คได้เลยเพราะว่าเพิ่งกลับมา
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าแบงค์จริงแบงค์ปลอมอะครับผม
ก็เอาไปเช็คได้เลยแล้วบอกแล้วว่ามันมีค่าเท่ากัน
จะไปเช็คที่ไหนอะครับ
พรุ่งนี้พี่ก็ไปแบงค์สิ
เอาแล้วลูกค้าสั่งแล้วทำไมไม่เอาเงินไทยมาจ่าย
โอ้ยเรื่องมากว่ะ
ไม่ได้เรื่องมากหรอกครับแต่ว่าลูกค้าสั่งแทนที่จะมีเงินไทยติดตัวไว้ก่อนถึงจะสั่งอย่างนี้มาให้ไรเดอร์แบบว่ารับ
หนูก็เอา
ผิดชอบอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ
อันนี้ก็เงินค่ะเอาไปแลกแล้วก็เช็คแล้วเมื่อกี้267เท่ากัน
เอา แล้วทำไมไม่เอาไปแลกก่อนแล้วเขามาสั่งพี่
พี่จะบ้าเหรอนี่มันกี่โมงมันเปิด
แล้วพี่จะบ้าเหรอนี่มันกี่โมงแล้วผมจะเอาไปแลกยังไงล่ะ
ก็แลกพรุ่งนี้มีค่าเท่ากัน
พี่ไปแลกแล้วค่อยมาสั่งดีกว่า
มึงก็วางไว้ตรงนั้นอ่ะ
แล้วจะวางไว้ทำไมอ่ะ
เอ้าก็กูสั่ง
เอาแล้วตังค์จ่ายมาดิพี่
ก็นี่ไงคะขายไปเกาหลีก็มีค่าเท่ากันแล้วแหละ
ไม่เอาผมอยากได้เงินไทยครับผม
มึงก็พิมพ์ไปสิ
เป็นคนไทยครับผมอยากได้เงินไทย
เป็นของไทยเหมือนกันแต่กูมีเงินเกาหลีทำไมอ่ะ หนูหิวไหมก็หนูเอาเงินเกาหลีจ่าย
เขาจ่ายเงินเกาหลีครับผม
มันก็เอาไปแลกได้ มันแลกได้มันไม่ไปแลกของมันเองแลกไม่จ่ายมันหลับ เท่าไหร่ลูก ด้วยเราก็เลยให้พี่เอาไปแลกเพราะเราหิว
อันนี้ลูกค้าน่าจะบอกก่อนนะครับผมเพราะผมถ้า
มันมีค่าเท่ากันค่ะเพราะว่าเช็คแล้วเมื่อสักครู่
กรณีอย่างนี้ผม กรณีอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะรับมาทำไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบอก Grab support ให้
support ยังไงอะพี่
หมายถึงโทรบอก Grab support ให้อ่ะ
เขาคงไม่ support ผมหรอกครับบริษัทเขาก็ เรารับของมาแล้วครับ
พี่มันมีค่าเท่ากันเช็คแล้ว
อันนี้หาเงินไทยมาจ่ายได้ไหมพี่
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไปแลกให้ไม่ทันเหมือนกันเพราะเพิ่งกลับมา
แล้วมีใครอยู่ในบ้านไหมเอาแบบเงินไทยมาจ่ายดีกว่าพี่
กลับหมดแล้วค่ะ อย่าเรื่องมากมันมีคะน้องมีค่าเท่ากัน
ผมไม่ได้เรื่องมากพี่แต่มัน
มันคือแบงค์จริงเอาไปเช็คได้เลยเพราะว่าเพิ่งกลับมา
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าแบงค์จริงแบงค์ปลอมอะครับผม
ก็เอาไปเช็คได้เลยแล้วบอกแล้วว่ามันมีค่าเท่ากัน
จะไปเช็คที่ไหนอะครับ
พรุ่งนี้พี่ก็ไปแบงค์สิโ
เอาแล้วลูกค้าสั่งแล้วทำไมไม่เอาเงินไทยมาจ่าย
อ๊ยเรื่องมากว่ะ
ไม่ได้เรื่องมากหรอกครับแต่ว่าลูกค้าสั่งแทนที่จะมีเงินไทยติดตัวไว้ก่อนถึงจะสั่งอย่างนี้มาให้ไรเดอร์แบบว่ารับ
หนูก็เอาเงินให้เขาไงแล้วมันจะมีค่าอะไรเท่ากันตอนหนูซื้อของหนูก็เอาเงินอันเนี้ยให้เขาเขาก็เอาไปแลกไม่เห็นเป็นไรเลย
ผิดชอบอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ มันไม่ได้หรอกครับพี่
งั้นก็วางไว้ตรงนี้
วางไม่ได้ไงผมยังไม่ได้ตังค์เลยครับ
ก็นี่ไงตังก็เอาไปสิโง่วะเนี่ย
อะไรใครโง่
เร็วๆพี่
ผมทำงานครับให้เกียรติกันหน่อยครับพี่
กูก็ทำงานเหมือนกันไม่ทำงานก็ไม่ได้เงินอย่างนี้หรอกแหม
มาด่าโง่อย่างนี้ได้ไง แล้วตังค์ก็ไม่เอาตังค์ไทยมาจ่ายแล้วผมจะไปรู้ไหม
อันนี้ก็เงินค่ะเอาไปแลกแล้วก็เช็คแล้วเมื่อกี้267เท่ากัน
เอา แล้วทำไมไม่เอาไปแลกก่อนแล้วเขามาสั่งพี่
พี่จะบ้าเหรอนี่มันกี่โมงมันเปิด
แล้วพี่จะบ้าเหรอนี่มันกี่โมงแล้วผมจะเอาไปแลกยังไงล่ะ
ก็แลกพรุ่งนี้มีค่าเท่ากัน
พี่ไปแลกแล้วค่อยมาสั่งดีกว่า
มึงก็วางไว้ตรงนั้นอ่ะ
แล้วจะวางไว้ทำไมอ่ะ
อ่ะก็กูสั่ง
เอาแล้วตังค์จ่ายมาดิพี่
ก็นี่ไงคะขายไปในเกาหลีก็มีค่าเท่ากันแล้วแหละ
ไม่เอาผมอยากได้เงินไทยครับผม
มึงก็บินไปสิ
เป็นคนไทยครับผมอยากได้เงินไทย
เป็นคนไทยเหมือนกันแต่กูมีเงินเกาหลีทำไมอ่ะ
ผมก็รับไม่ได้ครับผมอยากได้เงินไทยครับ
ก็เอาไปค่ะเพราะมันมีค่าเท่ากัน คนอื่นเขายังเข้าใจเลยทำไมพี่ไม่เข้าใจอ่ะ
ใครพี่สั่งใครคนอื่น
ถามพี่นั่นแหละคนอื่นอ่ะหมายถึงว่าคนอื่นที่หนูไปซื้อของเนี่ยใช้เงินอันนี้เหมือนกัน
พี่ไปซื้อที่ไหน
ทำไมแม่ หนูหิวไหมก็หนูเอาเงินเกาหลีจ่าย
เขาจ่ายเงินเกาหลีครับผม
มันก็เอาไปแลกได้ มันแลกได้มันไม่ไปแลกของมันเองแม่ไม่จ่ายมันเท่าไหร่